วัสดีนะครับก็ขอ พระคุณความรักของพระเจ้าปกป้องคุ้มครองพวกเรา ไว้ด้วยพระโลหิตของพระเยซูให้ ปราศปลอดจากโรคภัยและโรคระบาดนะครับในช่วงนี้ การที่เราเองจะ ได้รับความปลอดภัยและชีวิตที่มั่นคงไม่มีอะไร โดยที่ชีวิตของเราต้องติดสนิทอยู่กับพระเยซูและพึ่งพระคุณของพระองค์เท่านั้น วันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้อยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งโดยผ่านทางพระวจนะของพระองค์ในพุธวันที่วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พระธรรมที่มาถึงพวกเราก็ต่อจากเมื่อวานคือ หนึ่ง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบแปด ข้อหนึ่ง ข้อ ยี่สิบสี่ ซึ่ง เป็นช่วงชีวิตสุดท้ายของ กษัตริย์ซาอูลองค์แรก และการเริ่มต้นที่ซาอูลก็ดี แต่ว่าจบชีวิตของการที่ต้อง เอ่อปิดท้ายที่ไม่ดีนะครับชีวิตของซาอูลเอง ก็เหตุผลเพราะเขาไม่เชื่อฟัง นะก็ปรากฏ บันทึกอยู่ใน บทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม และบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ซึ่งพระคัมภีร์ พระเจ้าตรัสนั้นผ่านทางซามูเอล นั่นเป็นบทเรียนที่ดีกับพวกเราเรื่องของการไม่เชื่อฟัง นะครับ พระยะโฮวาพอพระทัยในเครื่องเผาบูชาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือ ดูเถอะการเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา และซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้ เพราะการกบฏเป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพเพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระเจ้าพระองค์จึงทอดทิ้งท่านเสียจากตำแหน่งกษัตริย์ เราจะเห็นว่า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกถึงว่าการเชื่อฟังเป็นเหมือนการกบฏ นะครับไม่เพียงแต่กบฏนั้นพระคัมภีร์ยังพูดถึงความดื้อดึงคือยืนหยัดอยู่ในการไม่เชื่อฟังการกบฏ ต่อพระเจ้า แล้วบาปของการไม่เชื่อฟังนั้นมีเหมือนเปรียบเทียบ นะครับเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม การหาคนทรงดูถือดวงชะตาราศี นะครับแล้วก็การไหว้รูปเคารพ นะการดื้อดึง เพราะฉะนั้น ชีวิตนั้นเป็นชีวิตของซาอูลจริงๆและวันนี้ ที่เราได้ยิน ได้ทำได้เห็น นับจากชีวิตของซาอูล นั้นชีวิตที่ยืนหยัดในบาปแห่งการไม่เชื่อฟังซึ่งเป็นหัวข้อวันนี้ ดูได้ยังไงคือดูดาวิดไม่ ซาอูลเนี่ยตามฆ่าดาวิดกว่าสิบปี นะสอง นะ ดาซาอูลก็จบชีวิตโดย นะการที่เขาเองไปปรึกษาวิญญาณซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเขาเองเดินอยู่ในทางของพระเจ้าเขาเคยทำลายกำจัดพวกพ่อหม้อพด แม่มดพ่อมดหมอผีแต่วันหนึ่งชีวิตของเขา เมื่อชีวิตได้ทอดทิ้งไม่ได้ติดตามพระเจ้าเขากลับไปหาชีวิตใช่ไหมครับ พึ่งวิญญาณเหล่านั้นหรือชีวิตเดิมของเขา พี่น้อง ชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าไม่เชื่อฟัง และไม่และยืนหยัดอยู่ในการไม่เชื่อฟังนั้น มีผล ที่เราได้เห็นอยู่นะครับสี่ประการด้วยกัน นะ ผลประการที่หนึ่งคือพระเจ้าหันและไม่ตอบคำอธิษฐานของซาอูลบท ข้อในบท นะครับ ที่ยี่สิบแปดข้อที่หกนะว่า บทที่แปดข้อที่ยี่ข้อที่หกบอกเมื่อซาอูลทูลถามพระยาเวห์ ไม่ทรงตอบพระองค์ไม่ว่าด้วยความฝันหรือด้วยอูริมหรือด้วยผู้เผยพระวจนะ นะครับอันนี้เนี่ยเวลาเราเองทำบาปนะครับ เราเองเนี่ยยืนหยัดอยู่ในบาปไม่หันกลับ ไปทำไมครับ เอ่อกลับใจ คำอธิษฐานของพวกเรา นะครับจะมีอุปสรรคขัดขวางแม้ว่าเราจะขอให้ผู้เผยพระวจนะ หรือเพื่อนเรา ผู้รับใช้พี่น้องของเราอธิษฐานเผื่อนะครับ เราก็จะยังไม่ได้รับพระเจ้าก็จะไม่ตอบคำอธิษฐานของเรา เพราะบาป นั้นเป็นอุปสรรคเป็นที่ขวางกั้นกำแพง นะครับชีวิตของพวกเรา พี่น้องบทเรียนที่ดีนะครับ เราต้องเอากำจัดบาปนั้นก่อน บาปนั้นเป็นอุปสรรคที่ขวางกั้น เพราะว่าไม่ว่าเราเองจะให้ใครอธิษฐานเผื่อหรือเราอธิษฐาน ขอ โปรดพระเจ้านำเราพระเจ้าอวยพรเรา หรือพระเจ้าจะทำไมครับ สำแดงให้กับพวกเรา นะ บาปนั้นขวางกั้น นะครับคำอธิษฐานของพวกเราประการที่สองพระเจ้าทรงหันและเป็นศัตรู นะต่อซาอูลอันนี้สำคัญมาก ก็คือพระเจ้าต่อสู้กับเขาในทุกสิ่ง ที่ซาอูลทำหมายความว่าสิ่งที่ซาอูลทำ นะครับ หรือในภาพอีกด้านหนึ่ง ซาอูลตั้งตัวเอง เป็นศัตรูกับพระเจ้าถ้าจะพูดให้ถูกต้องนะครับ ตราบใดก็ตามที่ซาอูล เดินอยู่ในทางบาป ทางของบาปสวนทางกับพระเจ้านั่นกำลังตั้งตัวเอง เป็นศัตรูกับพระเจ้า ถ้าเราเองดำเนินอยู่ในบาปตามแบบอย่างนะครับซาตาน นะครับ เราเท่ากับเราเองอยู่ฝ่ายศัตรู หรือเป็นพรรคพวกกับศัตรูหรือตั้งตัวเองเป็นศัตรูกับพระเจ้านั่นเอง พี่น้องพระเจ้าเป็นศัตรูกับเรา เราต้องระวังมากถ้าเรามนุษย์เป็นศัตรูเรา นะครับยังไม่ร้ายไม่น่ากลัวเท่ากับพระเจ้าเป็นศัตรูเรา ผมกล้าพูดได้ว่าถ้า เราเอง ทำบาปแล้วยังยืนหยัดอยู่ในบาปนะ เราจะไม่จำเริญ สิ่งที่เราทำ นะครับ เราจะไม่เกิดผลนะ ประการที่สามครับพระเจ้าฉีกและมอบแก่ดาวิด อยู่ในข้อที่สิบเก้านั่นก็คือเรื่องของหน้าที่ ตำแหน่ง ความเป็นกษัตริย์ ที่พระเจ้ามอบให้กับซาอูล น่าเสียดายมาก เขาได้เป็นรับมอบหมายความไว้วางใจ ให้ดูแล ปกครองประเทศอิสราเอล และพระองค์มีพันธกิจให้กับเขาที่จะป้องกัน อิสราเอลให้พ้นจาก ศัตรู แต่เนื่องจากการไม่เชื่อฟัง ทำให้พระเจ้าต้องปลดเขาออกจากตำแหน่งนั้น พี่น้อง อะไรคือภารกิจ พันธกิจ หน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเราทำ นะ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องอาจจะเป็นทั้งเรื่องของงานหน้าที่ภาระในคริสตจักรหรืออาจจะเป็นงานที่เราเอง ทำอยู่ใน บริษัท ในที่ทำงานของพวกเรา ถ้าพระเจ้า นะครับถ้าเราเอง ไม่เชื่อฟังนะครับ พระเจ้าอาจจะมอบสิ่งนั้นที่เราเองได้รับมอบหมาย ให้กับคนอื่นทำแทนเรา นะ ประการที่สี่พระเจ้าทรงมอบซาอูลและลูกและอิสราเอลแก่ศัตรู พูดกันง่ายก็คือเขาจะต้องสูญเสีย ทั้งหมดเหล่านี้ผลของการไม่เชื่อฟัง นะครับไม่เพียงแต่เขาเอง นะสูญเสีย อาณาจักร ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ เขายังต้องสูญเสียชีวิต นะไม่เพียงแต่สูญเสียชีวิตเขายังเองทำเป็นเหตุที่ทำให้ลูกของเขาต้องเสียชีวิตและ เป็นเหตุที่ทำให้ อิสราเอล ประชากรของพระเจ้าต้องสูญเสีย ความอิสรภาพและหลายคนต้องสูญเสียชีวิตไปผู้นำ ถ้าไม่ดีไม่เชื่อฟัง ก็เป็นสาเหตุที่นำมานะครับถึงการสูญเสีย นะไม่เพียงแต่ตัวเอง แต่ลูกของเรา และคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของพวกเราด้วย พี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา อย่าให้เราเป็นเหมือนซาอูล เมื่อเราทำบาป อย่าให้เรายืนยืนหยัดอยู่ในบาปนั้น แต่ให้เรากลับใจมาหาพระเจ้าข้อคิดครับใคร่ครวญผมอยากให้พวกเราใช้เวลามากๆอยู่ในข้อที่สิบเก้า ซาอูลซามูเอลบอกว่าซาอูลพรุ่งนี้จะตาย นะ ถ้าเราเป็นซาอูลคำถาม และรู้ว่าหรือพระเจ้าบอกเราว่าพรุ่งนี้เราจะตายเราจะทำอะไร ขณะที่ยังมีโอกาส ผมบอกถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นซาอูลนะครับและรู้ว่าพรุ่งนี้จะตาย เราจะทำอะไรขณะที่ยังมีโอกาสนั้น ขอพระเจ้า อวยพรพวกเราและพระวจนะของพระองค์ให้พวกเรามีคำตอบและช่วยเขียนตอบในไลน์เพื่อเราจะได้รับร่วมพระพรของพระเจ้าด้วยกันเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นจิตวิญญาณ และเป็นชีวิต